บัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง นะครับจากธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนนะครับช่วยคุณสานฝันถึงเป้าหมายทางการออมเงินนะครับเพื่อในการใช้ชีวิตและทำตามความฝันได้ง่ายขึ้นนะครับด้วยบัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง นะครับดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% แต่มีเงื่อนไขอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกัน สร้างวินัยในการออมได้ง่ายๆเพื่อทำให้ทุกเป้าหมายเป็นจริงได้รวดเร็วขึ้นโดยการออมอัตโนมัติเพื่อทำให้ฝันของคุณเป็นจริงอย่างง่ายๆนะครับแต่ถ้าอยากถอนเมื่อไหร่ก็สามารถถอนได้นะครับข้อเด่นของบัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง นะครับสานฝันได้แน่นอนสร้างวินัยทางการออมเงินทุกเดือนด้วยระบบอัตโนมัติสร้างฝันให้เป็น ไปอย่างคล่องตัวนะครับให้คุณกำหนดจำนวนเงินฝากและวันที่หักเองได้เมื่อครบตามเป้าหมายก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีหลักได้โดยไม่โดนลดดอกเบี้ยและไม่มีค่าธรรมเนียม สู่ฝันได้เร็วขึ้นนะครับรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับพร้อมรับดอกเบี้ยโบนัสสำหรับ6เดือนแรกนะครับ ที่สูงถึง 1.5% นะครับ รายละเอียดของบัญชีสำหรับลูกค้าทั่วไปบุคคลธรรมดาและไม่ต้องใช้บัญชีที่เปิดชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับบัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง เป็นบัญชีที่ผูกคู่กับบัญชีออมทรัพย์หรือกระแสรายวันของธนาคารนะครับผูกกับบัญชีหลักที่ลูกค้าแจ้งความประสงค์ไว้ณวันที่เปิดบัญชีธนาคารจะโอนเงินจากบัญชีหลักไปยังบัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง เป็นรายเดือนตามรอบปฏิทินโดยอัตโนมัติซึ่งลูกค้าสามารถระบุวัน และจำนวนเงินตั้งแต่ 500 ถึง 25,000 บาทต่อเดือนทั้งนี้ยอดเงินในบัญชีหลักจะต้องมีจำนวนเพียงพอต่อการหักโอนเงินอย่างน้อย 1 วันทำการ ก่อนจะถึงวันทำการที่ลูกค้ากำหนดว่าจะให้หักนะครับโอนเงินไป กรณีที่ลูกค้ากำหนดวันโอนเงินวันที่ 31 ของทุกเดือนและในเดือนที่มีไม่ถึง 31 ธนาคารจะดำเนินการหักในวันที่สุดท้ายของแต่ละเดือนแทนลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์ที่สาขาธนาคารทุกสาขาเพื่อขอเปลี่ยนแปลงเลขที่บัญชีออมทรัพย์หรือกระแสรายวันบัญชีหลักที่ผูกคู่กับบัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง ลูกค้าสามารถเปลี่ยนวันที่และจำนวนเงินที่ต้องการให้หักโอนเงินโดยอัตโนมัติได้ที่สาขาหรือผ่านช่องทาง ttb Internet Banking หรือแอป ttb touch โดยจะมีผลภายใน 2 วันหลังจากธนาคารได้รับแจ้งการเปลี่ยนแปลง การทำธุรกรรมผ่านบัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง ลูกค้าสามารถถอนเงินจากบัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง โดยเงินที่ถอนจะถูกโอนไปยังบัญชีหลักที่ลูกค้าผูกไว้เท่านั้นโดยไม่มีค่าธรรมเนียมการโอนเงินระหว่างบัญชีหลักที่ผูกคู่กับบัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง นะครับและลูกค้าไม่สามารถฝากเงินเข้าบัญชี ttb ดรีม เซฟวิ่ง ได้โดยตรงนะมันต้องใช้วิธีการ หักโอนอัตโนมัตินะครับจากที่ตั้งไว้ ลูกค้าไม่สามารถใช้บริการหักบัญชีอัตโนมัตินะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าสินค้าและบริการค่าสาธารณูปโภคหรือชำระเงินกู้และไม่สามารถนำไปใช้ผูกเป็นบัญชีเพื่อหักโอนเงินออกไปยังบัญชีเงินฝากคนอื่นๆได้นะครับหรือทำธุรกรรมทางการเงินใดๆผ่านบัญชี ttb Dream Saving ได้นะครับเหมือนบัญชีนี้มันเป็นบัญชีที่ถูกออกแบบมาให้ออมเก็บเพื่อเป้าหมายโดยเฉพาะ นะครับจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะ ไม่สามารถเปิดใช้บริการร่วมกับบัตรเดบิตได้นะครับและอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ประกาศธนาคารให้ ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงธนาคารจะแจ้งให้ผู้ใช้บริการทราบผ่าน ที่ทำการธนาคารและผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร เรามาดูรายละเอียดกันนะครับจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำและสูงสุดคือนะครับหากโอนตั้งแต่500บาทและสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือนนะครับ 25,000 บาทต่อเดือน อัตราดอกเบี้ยนะครับนี่ ตารางอัตราดอกเบี้ยนะครับ เดือนที่1ถึงเดือนที่6 1.5% ต่อปีอัตราดอกเบี้ยปกติบวก 0.25% ต่อปีนะครับ เดือนที่7เป็นต้นไป 1.25% ต่อปีเป็นอัตราดอกเบี้ยปกตินะอันนี้เป็นเหมือนอัตราดอกเบี้ยโบนัสนะครับใน6เดือนแรก อัตราดอกเบี้ยณวันที่1เมษายน2564ทั้งนี้ อัตราดอกเบี้ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้โดยสามารถเรียกดูข้อมูลอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันนะครับได้ที่ www.ttbbank.com/latest นะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งคือเดือนมิถุนายนและธันวาคมโดยหักภาษีหน้าที่จ่าย 15% ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับหากดอกเบี้ยที่ได้รับรวมทุกธนาคารไม่เกิน 20,000 บาทต่อปีธนาคารจะไม่หักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรจำนวนวันที่ใช้ในการคำนวณอัตราดอกเบี้ยคือ365วันนะครับหรือ366วัน เงื่อนไขหลักนะครับการเปิดบัญชีครั้งแรกชื่อบัญชีเงินฝากต้องเป็นชื่อบุคคลธรรมดาที่เป็นเจ้าของบัญชีและมีคุณสมบัติตามประกาศของธนาคารเท่านั้นธนาคารไม่อนุญาตให้ใช้นามแฝงในการเปิดบัญชี 2. เป็นบัญชีที่ผูกกับบัญชีออมทรัพย์หรือกระแสรายวันอื่นๆนะครับกับบัญชีหลักเพื่อใช้โอนเงินอัตโนมัติโดยระบบ จากบัญชีหลักเพื่อเข้าบัญชี ttb Dream Saving เท่าๆกันทุกเดือนตามที่ลูกค้ากำหนด 3. ไม่สามารถใช้บริการร่วมกับบัตรเดบิตทุกประเภทเงื่อนไขการฝากถอนโอนสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับเรามาดูกัน การฝากไม่สามารถที่จะฝากเงินเข้าบัญชีโดยตรงได้ต้องรอวันที่กำหนดหักโอนเงินจากบัญชีหลักเท่านั้น 2. การถอนเงินจากบัญชีจะต้องโอนกลับเข้าบัญชีหลักเท่านั้น 3. ต้องมีเงินในบัญชีหลักเพียงพอเพื่อโอนเข้าบัญชี ttb Dream Saving 1 วันล่วงหน้าก่อนวันที่กำหนดให้โอนเงินนะครับ 4. ธนาคารจะดำเนินการหักโอนเงินเพียง1ครั้งต่อเดือนหากในเดือนใดไม่สามารถหักโอนเงินจากบัญชีหลักในวันที่ลูกค้าแจ้งความประสงค์ไว้ได้ธนาคารจะ ไปหักโอนเงินในเดือนถัดไปอีก 5 ไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินใดๆผ่านบัญชีได้โดยตรงยกเว้นการโอนเงินไปบัญชีหลักเท่านั้นนะครับ 6 ไม่สามารถที่จะใช้บัญชีเพื่อหักโอนหรือรับโอนเงินเดือนหรือการนำไปผูกบัญชีเพื่อธุรกรรมผ่าน BizDirect หรือ e-Portal นะครับรวมถึงการสมัครบริการ Direct Credit Direct Debit นะครับเช่นการใช้บัญชีเพื่อตัดค่า สาธารณูปโภคน้ำไฟต่างๆหรือหักโอนรับโอนเงินค่าเบี้ยประกันกองทุนเป็นต้นไม่สามารถทำได้นะครับ ค่าบริการยกเว้นค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชีข้อเตือนระวังนะครับที่ต้องระมัดระวังการถอนจะต้องยื่นสมุดคู่ฝากทั้งบัญชีหลักและบัญชี ttb Dream Saving กรณีแจ้งเปลี่ยนแปลงวันที่โอนเงินหากวันที่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นวันที่หลังจากที่ ผู้ฝากแจ้งมา และในเดือนนั้นธนาคารทำการหักโอนเงินไปแล้วธนาคารจะหักโอนเงินซ้ำอีกครั้งในเดือนนั้น ดังนั้นภายในเดือนขอเปลี่ยนแปลงผู้ฝากจะต้องถูกธนาคารหักโอนเงินรวม2ครั้งเพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะ ช่องทางในการติดต่อหากมีข้อร้องเรียนหรือสอบถามในรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ www.ttbbank.com หรือธนาคารทหารไทยธนชาตทุกสาขานะครับหรือโทรศัพท์ 1428 นะครับคำเตือนเงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่เงิน จำนวนเงินที่กฎหมายกำหนดโดยในปัจจุบันจนถึง 10 สิงหาคม 2564 วงเงินคุ้มครองเงินฝากไม่เกินจำนวน 5 ล้านบาทและลดลงเหลือไม่เกินจำนวน 1 ล้านบาทตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ ข้อมูลในเอกสารฉบับนี้มีผลบังคับ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมรวมทั้งเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ที่อาจเกิดขึ้นในภายภาคหน้าในกรณีมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขธนาคารจะแจ้งให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าผ่านช่องทาง ttbbank.com หรือธนาคารทหารไทยธนชาตทุกสาขานะครับ นะก็ดูรายละเอียดคือบัญชีเนี้ยมันเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการเก็บออมเพื่อเป้าหมายนะครับอย่างเช่นเรามีเป้าหมายจะไปเที่ยวนะครับเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยว เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวในที่ที่ บางทีมันต้องใช้เงิน ค่อนข้างสูงหรืออยากเที่ยวแบบสบายไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ก็อาจจะมีการเซต รูปแบบของเงินฝากเอาไว้ในรูปแบบเงินฝาก ttb Dream Saving นะครับแล้วก็หักออมในแต่ละเดือนเนี่ยแหละนะครับเพื่อเก็บสะสมไว้นะครับเพื่อ ให้ได้ดอกเบี้ยผลตอบแทนที่สูงแล้วก็เป็นไปตามที่เราวางไว้นะครับตามเป้าหมายวางไว้นะก็ลองดูว่าบัญชีเงินฝากแต่ละประเภทเนี่ยมันเหมาะสมกับ อุปนิสัยใจคอ ของผู้ฝากหรือเปล่านะครับ ttb touch การเงินรอบด้านด้วยชีวิต การเงินรอบด้านของชีวิตดีขึ้นได้นะครับเดี๋ยวนี้การจัดการเรื่องบัญชีนะครับของธนาคารทุกแห่งเลย เดี๋ยวนี้จัดการง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันของ ttb เหมือนกันนะครับ ttb ก็มีแอป ttb touch ทำธุรกรรมง่ายๆด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นเช็คยอดเงินในบัญชีเปิดบัญชีเงินฝากใหม่ เปิดบัญชีใหม่โอนเงินจ่ายบิลเปลี่ยนแปลงวงเงินการใช้บัตรนะครับบัตรเดบิตหายอายัดออกบัตรได้ถอนเงินไม่ใช้บัตรได้ขอออกบัตรเดบิตใหม่ได้แจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวของบัญชีสมัครบริการพร้อมเพย์นะครับก็จัดการได้นะครับผ่านแอปเดียวคือ ttb touch นะครับสแกน QR Code ที่หน้าจอที่ท่านเห็นอยู่นี้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ttb นะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ที่ผมขึ้น ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ อย่างเช่นสำนักงานใหญ่ 022991111 หรือติดต่อ BBTTB Contact Center 1428 หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนะครับหรือแชร์ให้กับคนอื่นได้เห็นคลิปนี้กันนะครับ